สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการ JC Store รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ส้มมีเคล็ดลับของส้มเองนะคะ ที่นำมาฝากกัน ซึ่งส้มเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากๆ แล้วก็ใช้จริง ๆ แต่พอของที่ดีแล้วตัวเองใช้แล้วมันเห็นผลนะ ก็อยากจะบอกต่อให้เหล่าสมาชิกกับ Joy and Coin Corporation ค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่นำมาฝากกันนั่นคือนี่เลยมันดีมากเลยค่ะ โลชั่นมหาดค่ะ แต่ว่ายี่ห้อนี้นะคะ เป็นยี่ห้อทิพสยามโลชั่นมหาดทั้งหมดนี้ สามร้อย มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ดีอย่างไร ตัวนี้ค่ะเป็นสารสกัดแท้ๆนะคะ จากมหาช่วยในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาจะทำปฏิกิริยานะคะ กับกระบวนการในการสร้างเม็ดสีผิว ประโยชน์ก็คือช่วยลดเลือนนะคะ ริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆ ในร่างกาย ถ้าเปรียบเสมือนพูดก็คือว่าทำให้ผิวของคุณขาวขึ้น เรียบเนียนจุดด่างดำต่างๆ ที่กวนใจบนแขนบนอะไรหรือตามร่างกายจะค่อยๆเนียนกระจ่างใสคือช่วยในการปรับผิวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะโลชั่นค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ซึมอย่างรวดเร็วมากไม่เหนียวเลยคุณผู้ชมคือเราการันตีว่ามันไม่เหนียว แล้วก็ไม่ใช่สารในการเคลือบผิว แต่ที่ส้มชอบอีกอย่างก็คือกลิ่นหอมมาก บางคนบอกว่าเคยได้ยินกิตติศัพท์นะของแบบครีมมหาดครีมพิตตี้มันจะดูแบบเลอะเนาะเลอะเบาะใช่ป่ะเป็นคราบล้างออกได้ยากมากตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเปรียบเสมือนโลชั่นในการบำรุงผิวของคุณ แต่ถ้าอยากจะให้ดีจริงๆนะอย่างส้มเอง ส้มใช้แทนครีมบำรุงผิวเลยวันไหนรีบ แต่ถ้าสมมติวันไหนที่ยังพอมีเวลา ส้มจะเอาครีมบำรุงผิวของส้มทาไปก่อน เสร็จปุ๊บตามด้วยนะคะทิพสยามโลชั่นมหาคุณจะเห็นเลยว่าความแตกต่างจริงแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สมมุติเราใช้มหาลงไปอย่างเดียวคุณจะเห็นว่าเออผิวเรียบเนียนมากดูบางเบาใช่ป่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ครีมบำรุงผิวของเราตามด้วยทิพสยามโลชั่นมหาคุณจะรู้สึกว่าผิวนิ่มขึ้นเลย แล้วก็ดูอิ่มน้ำอ่ะเหมือนชุ่มชื้นแล้วมันก็จะดูเรียบเนียนแต่ไม่ได้หมายความว่า ถ้าสมมติว่าครีมบำรุงผิวของเราไม่มีใช้มหาดควบคู่กับครีมบำรุงผิวอย่างเดียวได้หรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้ค่ะแต่ถ้าวันไหนอยากผิวดูชุ่มน้ำหรือแบบดูอิ่มน้ำดูชุ่มชื้นน่ะเลยแนะนำให้ใช้ควบคู่กับครีมที่คุณมีอยู่ก็คือครีมบำรุงผิว แต่ถ้าวันไหนที่รีบนี่เลยอย่างเดียวโอ้โหทาทีเดียวจบเลยค่ะทิพสยามโลชั่นมหาดเอาอยู่คุณผู้ชมค่ะกลิ่นหอมไม่จำเป็นจะต้องฉีดน้ำหอมด้วยนะบางคนเพราะว่ากลิ่นมันดีอยู่แล้วสารสกัดนะคะตัวนี้นอกจากสารสกัดมาจากมหาดแล้วก็ยังมีสารสกัดมาจากธรรมชาติด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้คุณผู้ชมค่ะใครที่ผิวแพ้ง่ายอยากจะทาให้ลองเพราะว่ามันเลิศจริงๆสำหรับใครนะคะที่ไม่ใช่เหล่าสมาชิกของ Joy and Coin Corporation อยากจะลองทิพสยามโลชั่นมหาสามร้อยมิลลิลิตรค่ะปกติเนี่ยราคาสามร้ ห้าสิบ บาทสำหรับบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ Joy and Coin หรือ เจ แอนด์ ซี แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นสมาชิกของ Joy and Coin Corporation อยู่แล้วค่ะ มีความพิเศษมาฝากเลยหน้าจอตรงนี้ จาก สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบ บาท และ พี วี ไปสะสมอีก สี่สิบห้า คะแนนอีกด้วยเอาเลยค่ะ เหล่าสมาชิกขามีความพิเศษมาฝากการสามารถสั่งซื้อได้เลยนะ ผ่านทาง Application JC MCommerce นะคะ ผ่านทางหน้าจอหรืออยากจะไปลองก็ไปได้ค่ะ ที่ JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีขายแน่นอนนะคะ อยากจะท้าให้ลองว่าถ้าลองแล้วจะติดใจส้มใช้มาแบบ สิบ กว่าขวดแล้วคุณผู้ชมสำหรับโลชั่นมหาแล้วไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจแล้วคุณล่ะคะลองหรือยังอ่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวลาไปก่อนนะ เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้ากับรายการ JC Store และพนักงานส้มสวัสดีค่ะ